สวัสดีเด้อจ้าทุกทุกคนเด้อ วันนี้กุลปาลีจะพาทุกทุกคนไปชมเมืองเก่านะคะ เมืองเก่านี่ก็จะอยู่เพชรบุรี เป็นเดินซื้อว่า ที่นี่เป็นเมืองเก่าจ้ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป เพิ่นก็สิมีลิฟต์ขึ้นไปจ้ะ เป็น ลิฟต์ขึ้นไปด้านบนนะคะ สามารถนั่งเป็นเป็นลิฟต์เหมือนเหมือนลิฟต์เลยจ้ะ ไม่ใช่กระเช้าแต่เป็นลิฟต์ ตอนนี้ลิฟต์กำลังจะลงมารับผู้คนอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นอุโมงค์จ้ะ เมืองเก่าเพชรบุรี ตอนนี้เรามานั่งอยู่บนลิฟต์แล้วนะคะ เมือง คีรีขันธ์เพิ่นเอิ้นเป็นเมืองเก่าโบราณเป็น พระตำหนักเป็นวังเพิ่นละจ้ะของ รัชกาลที่ที่เท่าไหร่เนาะที่สี่หรือที่ห้านี่แหละจ้ะ ตรงจุดนี้นะจ๊ะ เพชรบุรี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนชมความงามความสวยความงามอยู่ที่ บ้านเมืองเก่าเพิ่นเนาะจ้ะ ตอนนี้ รถ รถกระเช้าบ่ค่ะ เป็นรถกระเช้ากำลังจะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ สะดวกสบายจ้ะ นี่พระเอกข่อย <laughs> ก็ไม่ได้นั่งไปเยอะหรอกค่ะ ประมาณ ไม่เกินสิบห้าท่าน แต่ละรอบนะจ๊ะ การขึ้นมาตรงจุดนี้ถ้าจะนั่งรถ กระเช้าแบบนี้ก็ ก็ได้เสียเงินนั่นล่ะจ้ะ ซื้อบัตรมาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ สำหรับคนไทยเราก็ประมาณหนึ่งร้อยต่างชาติก็ประมาณ สองร้อยนี่แหละจ้ะ ไม่เกินนี้นะคะ ก็สะดวกสบายจ้ะ เพราะว่าถ้าเราจะเดินขึ้นมาก็ไกล ปาดพุ่นนะบ่แม่นไกลๆเด้จ้ะ กว่าจะขึ้นมาบน เป็นยอดเขาจ้ะ ขึ้นมาตรงจุดนี้เป็นยอดเขาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพา ทุกคนได้ชมไป พร้อมๆกันจ้ะ เดี๋ยวเรารอ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ระหว่าง เดินทางหรือว่านั่ง รถกระเช้ามา ก็จะเก็บวิว ให้ทุกคนได้ชมด้วยกัน วิวสวยๆธรรมชาติอยู่ที่ เมืองคีรีจ้ะเพื่อนเอิ้น พระนครคีรี อยู่ที่ เพชรบุรี เป็นเมืองเก่าจ้ะเมืองเก่าของ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ของเฮานี่ละจ้ะ สมัยโบราณจ้ะ เป็นเมืองโบราณ สำหรับกุลปาลีก็จะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ตื่นตาตื่นใจจ้ะ ตื่นเต้น ครับ คุณนะ อันนั้นก็จะเป็นเส้นทางลิฟต์ที่เราขึ้นมาฮอดแล้วจ้าถึงพอดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนจ้า ค่อยๆเดินจ้ะ ที่ส่วนมากก็จะมีชาวต่างชาติค่ะ ขึ้นไปด้านบน สามารถเดินขึ้นได้จ้ะอันนี้เราขึ้นมา รถกระเช้าค่ะ มันจังบ่เมื่อยเนาะ อันนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงที่ ยอดเขานั่นแหละจ้ะ ไปชมเมืองเพิ่นเนาะ เศร้าเมื่อยจักหน่อยก่อนเศร้าเมื่อยจ้ะ นู่นข้างบนจ้ะ ที่เราจะเดินขึ้นไป เป็นเมืองเป็นวังจ้ะ ร่มรื่นเย็นสบายแต่ว่าช่วงนี้เดือนนี้ก็จะ อากาศร้อน ก็ไม่เย็นเท่าไหร่แต่ก็มีลมจ้ะลมดีดีขึ้นไปข้างบนจ้ะ ก็เหมือนเราอยู่ บน ยอดเขา บางสถานที่ก็ไม่ได้ให้ถ่ายรูปนะคะส่วนด้านนอก สามารถถ่ายรูปได้ทุกทุกที่นะคะ นี่แหละจ้ะขึ้นมาด้านบนแล้ว เราจะเดิน พาทุกๆคนไปชมด้านนอกค่ะ ส่วนมากด้านบนก็จะเป็นต้นลีลาวดีจ้ะ ต้นจำปาบ้านเฮานั่นล่ะลีลาวดี สวยงามจ้ะ สถานที่ร่มรื่น อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะคะ น้ำตกบ่อปลา ระหว่างเดินทางตรงตรงจุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดิน เข้าไปชมเมืองนะคะ เมืองคีรีจ้ะ นี่เขาเอิ่นเมืองคีรีเด้อจ้ะ พระนครคีรีว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่เพชรบุรีจ้ะ สำหรับกุลปาลีก็จะเพิ่งเห็นครั้งแรกจ้ะ เกิดมากอะจนว่าสิเฒ่าเพิ่งเห็นจ้ะ นี่บ่เพิ่นว่าเมืองคีรี เห็นแต่อยู่ในตำนาน วันนี้มาเห็นของจริงของแท้เมืองคีรีจ้ะ อยู่เพชรบุรีเด้อจ้ะ สวยงามมากๆนะคะ ร่มรื่น เมืองเก่าโบราณเนาะจ้ะ เป็นวังเพิ่นน่ะล่ะจ้ะสมัยแต่ก่อนจ้ะ ก็จะมีให้ชมเป็นจุดเป็นจุดไปจ้ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสถานที่นี่จ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวเราเราเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ
โอ้โหงามงามจ้ะเพิ่งเห็นเพิ่งเจอครั้งแรก เป็นพระนครคีรีร้อนโอ้โหต้นดอกไม้ตามข้างทางจ้ะ อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะ ต้นไม้ป่าเด้อจ้ะเพิ่นกำลังสิเปิดน้ำมาถึงนี้หรือเปล่า <laughs> อยู่ที่เขาวังจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่เขาวังนะคะ ดอกไม้ป่า งามงามจ้ะ ตรงจุดนี้ สวยงามมากๆ นครคีรี
กุลปาลีพาทุกๆคนชมเมืองเพชรบุรีจ้ะ เมืองเพชรบุรีอยู่ ไป เมือง นครคีรีเพิ่นว่าเป็นเป็นเมืองเก่าจ้ะ เป็นเมืองเก่าเป็น ปราสาทราชวังของเพิ่นของ เจ้าฟ้าเฮานี่ล่ะเนาะจ้ะ อยู่ที่เพชรบุรี นครคีรีสั่นเพิ่นว่า นี่บ่นครคีรีโอเคจ้า มีอะไรดีๆกุลปาลีก็จะเอามาให้เพื่อนๆชม ทุก ทุกครั้งนะคะ อย่าลืมติดตามรับชม คลิปของกุลปาลีจ้า ขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านที่รับชมค่ะ